ควบคุมน้ำหนักเนี่ยมันก็ต้องมีการคือถ้าเป็นมือที่หลุดจริงๆนะมันก็ต้องมีตัวช่วยซึ่งในที่สุดผมก็ได้รู้จักตัวหนึ่งก็คือนี่ตัวนี้ตัวนี้ไฟชินีตัวนี้เลยทาไมถึงเลือกตัวนี้เป็นเพราะว่าเขาใส่หลายอย่างมากผลงใส่เรียมพัดนะคะช่วยลดบวมแล้วก็ยังมีตัวกลมพริ้วเนี่ยสายสกัดจากพริ้ตัวนี้ช่วยเผาผ่าด้วยนะแล้วก็มีถั่วขาวมีอะไรพวกนี้ซึ่งก็จะช่วยในเรื่องของการควบคุม ล้ำหนักได้ในระดับหนึ่งดีทีเดียวเลยแหละแล้วก็ปลอดภัยจริงๆแล้วก็สามารถทิ้งไว้แป๊บนึงแล้วก็ทานกับอาหารได้เลยสําหรับมื้อที่อยากหลุดก็สามารถจัดการได้รวมถึงแน่นอนยามีครั้งหนึ่งออกกํบบาลังกายและควบคุมอาหารก็จะช่วยให้คุณดูแลหุ่คุณได้นะคะ